อะไรนำไฟฟ้าบ้างหนึ่งโลหะทุกชนิด ถ้าเป็นโลหะนะครับแม่สองครับอโลหะบางชนิดอโลหะบางชนิด แกไฟครับ นะแกไฟ แล้วก็มีฟูลเลอรีน buckyball ฟูลเลอรีน นะครับเขาเอาคาร์บอนไปเผาที่อุณหภูมิสูงมากๆแล้วมันมีคาร์บอนหลุดออกมาเป็นอย่างนี้นะคาร์บอนนะอะตอมคาร์บอนนะหลุดออกมาแล้วมาจับตัวกัน มาเรียงกัน60มีคาร์บอน60 เมตรอ่ะมาต่อกันเป็นลูกบอล ปรากฏว่าลูกบอลฟูลเลอรีนเนี่ย buckyball เนี่ยไอ้ลูกบอลนี่เป็นไงคะ ต่อกันเป็นลูกบอลลูกบอลนำไฟฟ้าได้โอ้โหได้รางวัลโนเบลเลยอ่ะ เอาไอ้ buckyball เนี่ยฟูลเลอรีนมาต่อกันน่ะให้ลูกบอล6ลูกเป็นคาร์บอนลูกบอล1ลูกมี4ขา เอามาต่อกันเนี่ยได้เป็นลูกบอล นำไฟฟ้าได้
ข้อที่ 3 อวัยวะใดของระบบย่อยอาหารที่ไม่ใช่ทางเดินอาหาร แต่มีส่วนช่วยในการย่อยอาหาร อวัยวะที่ไม่ใช่ทางเดินอาหารค่ะ แสดงว่าอาหารไม่ได้เดินทางผ่านนะคะ แต่ว่ามีส่วนช่วยในการย่อยอาหารมีอยู่ 2 ที่ค่ะ ที่แรกก็คือตับทำหน้าที่สร้างน้ำดีค่ะ ตับทำหน้าที่สร้างน้ำดีนะคะ น้ำดีจะทำหน้าที่ช่วยในการทำให้ไขมันค่ะ แตกตัวเป็นหยดเล็กๆนะคะ ไขมันแตกตัวเป็นหยดเล็กๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้ย่อยให้ไขมันเนี่ยกลายเป็นสารอาหารโมเลกุลเดี่ยวนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำดีไม่ใช่น้ำย่อย แต่เป็นสิ่งที่ช่วยในการย่อยนะคะทำให้ลำไส้เล็กทำงานได้ง่ายขึ้น อีกส่วนหนึ่งค่ะก็คือเป็นอวัยวะช่วยย่อยเหมือนกันนั่นก็คือตับอ่อนค่ะ ตับอ่อนทำหน้าที่สร้างน้ำย่อยหลายชนิดเลยนะคะทำหน้าที่สร้างน้ำย่อยหลายชนิดเลยน้ำย่อยที่สร้างก็ได้แก่เอนไซม์อะไมเลสนะคะ แล้วก็เอนไซม์ที่ช่วยในการย่อยไขมันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นบริเวณที่ไม่ใช่ทางเดินอาหาร แต่มีส่วนช่วยในการย่อยอาหารก็คือตับแล้วก็ตับอ่อนค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูจูนจะพาเด็กๆนะคะ มาทำการทดลองปฏิกิริยาเคมีค่ะ ซึ่งเป็นปฏิกิริยาการแยกน้ำด้วยไฟฟ้านะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าการแยกน้ำด้วยไฟฟ้าต้องใช้อุปกรณ์อะไรกันบ้างค่ะ โอเคนะคะ แล้วเราก็จะใช้อุปกรณ์ที่ช่วยในการแยกน้ำด้วยไฟฟ้าเมื่อกี้นี้แหละค่ะ เมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ มาใส่ลงไปก็คือเซตวงจรไฟฟ้านะคะฐานไฟฉายครบวงจรกับแท่งขั้วคาร์บอนนะคะ วางลงไป มันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อตอนนี้สารละลายอิเล็กโทรไลต์ของเรากลายเป็นสารละลายอิเล็กโทรไลต์ในสารละลาย indicator ค่ะ มาดูกันค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้น